ลับไปหาไหมคะ
อืม
แล้วคือท่านอ่ะไม่ได้อยู่ฟังอยู่แล้วทั้งๆที่การอภิปรายไม่ไว้วางใจอ่ะมันเรื่องของใครเรื่องของนายกคนเดียวเลย ถูกไหม แล้วถามหน่อยสมมุตินะจะไปอภิปรายเรื่องเอ่อ อภิปรายเรื่องอะไรดีที่ดินที่นายกถือครอง
อืม
ถามหน่อยข้าราชการกระทรวงไหนจะมาอยู่ตอบให้ได้อะ ถามเรื่องบัญชีทรัพย์สินในนายกลืมใส่รองเท้าหรือเปล่าดิฉันถามว่าข้าราชการกระทรวงไหนที่จะนอนถึงตีห้าแล้วมาตอบท่านได้อะ ไม่มี เพราะว่าเนี่ยคือเขาอภิปรายนายกดังนั้นนายกต้องมาฟังแล้วนายกบอกว่าอะไรตอนแรกบอกว่าปากดีค่ะเดือนหนึ่งอภิปรายมาเลยค่ะ นะคะเดือนหนึ่งให้เวลาไปเลยเดือนหนึ่ง ไปไปมามาบอกว่าไม่เหมาะสมอ่ะชื่อก็ไม่เหมาะสมเวลาก็ไม่เหมาะสมทีนี้ให้มาสองวันแต่ให้มาสองวันน่ะเฮ้ยไม่เป็นไรนะแต่แสดงแสดงสปิริตเปล่า แสดงสปิริตเปล่าว่าคือคุณใจแคบแบบคุณให้มาสองวันอย่างน้อยคุณต้องมานั่งฟังเรื่องของคุณเองดิ แต่นี่คุณบุกพูดออกสื่อเลยอะ ว่าจะกลับบ้านไปเลี้ยงลูกอะคือ ขอโทษนะ นางแบบไม่ต้องมาด่าว่าด้อยค่าผู้หญิงหรืออะไรนะคะนี่ค่ะนี่คือตัว empower ผู้หญิงค่ะนี่คือพยายามยกระดับผู้หญิงในสภาและผู้หญิงทางสังคมค่ะแต่การที่คุณน่ะ เอาเอาความเป็นแม่เอาความเป็นเมียเอาความเป็นสตรีอ่ะมาอ้างเพื่อ เพื่อประโยชน์บางอย่างของตัวคุณที่คุณจะได้แบบว่าลอดรูช่องเล็กๆตรงนี้อ่ะออกไปอ่ะคุณนั่นแหละลดทอนเว้ยลดทอนความเป็นแม่ความเป็นเมียความเป็นผู้หญิงเว้ย นึกออกปะ ตอบให้มันแบบแมนๆไปดิอ๋ออยู่ฟังเลยค่ะตีห้า อยู่ค่ะดิฉันอยู่ค่ะเพราะว่าดิฉันเป็นคนให้เวลาพ่อดิฉันเป็นคนกำหนดเวลาเองค่ะดังนั้นดิฉันอยู่ตอบ เออ ให้มันใจใจแบบนี้จะได้ไม่มีคนด่าแต่นี่บอกว่าจะกลับบ้านไปเลี้ยงลูกคือ ดิฉันก็งงว่า
คือมันก็จะบอกว่าที่ให้สองวัน
อืม
ว่าก็เดี๋ยวจะเต็มที่กันสองวันแล้ววันรุ่งขึ้นจะได้ทำงานต่อ
อ่า เออ
เอ อ
เดี๋ยววันนี้นะคะเต็มที่สองวันดิฉันฟังเองวันรุ่งขึ้นโหวตปุ๊บวันพฤหัสประชุมฉันดิฉันเอาเรื่อง
ใช่ไหม
ต่างๆที่ติดขัดเข้าครม.ก็ว่าไป แต่นี่มันคืออะไรคะนะคะอันนี้นี่คือเรื่องใหญ่นะทุกคนคือแปลว่าอะไรรู้ปะมันแปลได้อย่างเดียวเลยเว้ยเขาไม่คิดถึงใครเลย คือเขาไม่ได้คิดไม่ได้คิดถึงแบบเพื่อนร่วมรัฐบาลที่ต้องมาอดอดตาหลับขับตานอนเนาะวิปที่ต้องมานั่งเฝ้าไม่ได้คิดถึงฝ่ายค้านนั้นเขาไม่ได้คิดถึงอยู่แล้วไม่ได้คิดถึงประธานสภาสามคนสุขภาพไม่ได้คิดถึงว่าข้าราชการในสภาจะเหนื่อยไหมอดตาหลับขับตานอนมีลูกต้องกลับไปเลี้ยงไหมไม่ได้คิดถึงข้าราชการทั่วประเทศที่ต้องมาเตรียมคำตอบให้เขาด้วย อันนี้คืออะไรคะ คิดถึงแต่ครอบครัวตัวเองล้วนๆเลยค่ะ จริงๆไอ้คนเคาะวันเนี่ยนะคะไอ้คนเคาะวันเนี่ยก็กลัวว่าถ้าสามวันเนี่ยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเยอะเกินไงเดี๋ยวมันคนมันย่อยง่ายแล้วเดี๋ยวมันแบบเอ้ยเป็นประเด็นในสังคมเดี๋ยวจะตัดไปนู่นไปนี่อีกเดี๋ยวคนมาดูสดเยอะเดี๋ยวเป็นกระแสอีกอยากให้ลูกตัวเองโดนด่าน้อยที่สุดเอาไปสองวันแล้วพวกมึงไม่ต้องนอนค่ะ แต่ลูกกูกลับบ้านค่ะกลับบ้านนอนค่ะ work life balance ค่ะ นี่ จริงคือพี่คนอื่นอ่ะชอบมองว่าเอ้ยเรื่องเวลาเล็กๆไม่เป็นไรเดี๋ยวคนดูย้อนหลังแต่นี่ค่ะนี่คือสิ่งที่มันสะท้อนอยู่ในการจัดเวลาอภิปรายไม่ไว้วางใจของคุณคุณไม่มีความจริงใจเลยด้วยซ้ำแม้กระทั่งว่าให้เวลา ให้คนได้ดูอย่างมีประสิทธิภาพให้คนได้ดูอย่างแบบว่าเอ้ยโอเคเก้าโมงเช้าเนาะถึงสามทุ่มอ่ะวันนี้อ่ะวันนี้กลับไปพรุ่งนี้พักผ่อนแล้วทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลพรุ่งนี้นะคุณกลับไปนอนเติมพลังกลับมาปุ๊บอภิปรายแบบเต็มประสิทธิภาพประธานกลับไปนอนค่ะกลับไปเลี้ยงลูกเหมือนกันค่ะ ไม่มีค่ะ กูกลัวกูอย่างเดียวค่ะ คิดถึงลูกกูกูคิดถึงพ่อนี่นี่คือนี่คือมันสะท้อนว่าพูดจริงๆนะไอไอ mindset การตัดสินใจการทำงานอย่างเงี้ยคนอื่นอาจจะมองว่าเฮ้ยบ้าเรื่องเล็กมองเป็นเรื่องใหญ่ไปหรือเปล่าแต่สิ่งละอันพันละน้อยการมี empathy ให้กับคนอื่นๆหรือว่าการการที่คุณ professional ไหมกับการที่แบบว่าเฮ้ยคุณจัดเวลาให้คนอื่นทำงานแบบนี้แล้วตัวคุณเองอะทำงานยังไง มันสะท้อนให้เห็นอะไรได้หลายๆอย่างค่ะ จริงไหมคะท่านผู้ชมมาดิฉันอ่านคอมเมนต์ อืมนะ
นี่ยิ่งเป็นเหตุผลนะว่าทำไมต้องไม่ไว้วางใจนายกคนเดียว
ใช่
เพราะว่า ปล่อยให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นดีล ที่ดีลของพ่อแล้วก็คิดแทนอย่างนี้ทั้งหมดเนี่ย
อืม ถูก
ผมว่ามันทำประเทศเสียหาย
เอ้าอ่ะพูดจริงๆนะไอ้เรื่องเวลาเนี่ยก็พ่อคิดแทนเพราะว่าตอนแรกเนี่ยนายกเฟียสมากเลยค่ะอ่ะดิฉันเอาเอาหลักฐานมีนะที่บอกว่าเดือนหนึ่งอภิปรายมาเลยค่ะเดือนหนึ่ง ไปไปมามา พอคุณพ่อบอกว่า เยอะไปใช่ไหมแบบเท่านั้นเท่านี้พอปุ๊บเปลี่ยน เปลี่ยนเลยทันที อ่ะดิฉันถามว่าใครคุมรัฐบาล เออ ว่ามันย้อนกลับมาเนาะนะ แล้วถามว่าทำไมเราถึงต้องอภิปรายนายกรัฐมนตรีคนเดียวก็เพราะว่าคุณเอาทุกอย่างเอาอนาคตของทุกๆคนในประเทศนี้เอาอนาคตของคนที่จะไม่ต้องเกณฑ์ทหารเอาสวัสดิการ สามพัน บาทของผู้สูงอายุเอาการปฏิรูปราชการเอาโอกาสที่ประเทศจะได้ไปแข่งกับโลก เอาโอกาสของทุกๆคนในประเทศนี้เอาความก้าวหน้าเอาความเจริญก้าวหน้าของคนในประเทศนี้ไปแลกกับดิวให้พ่อคุณกลับบ้านค่ะ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่ นี่คือสิ่งที่คุณ ต้องได้รับเนาะก็คือการอภิปรายซักฟอกคุณคนเดียว และอย่างที่พี่ไหมบอกเลยค่ะคนอื่นมาช่วยตอบเด๋อค่ะ จะมาช่วยตอบเรื่องรองเท้านายกนะคะว่าทำไมไม่ใส่ลงไปในทรัพย์สินเด๋อค่ะดิฉันพูดเลย ใช่ไหมจะให้ท่านอนุทินมาตอบเหรอว่า ทำไม นายกไม่ใส่รองเท้าลงไปในบัญชีทรัพย์สินล่ะเออ ทำไมคือรัฐบาลอ่ะคุณคุณอยู่ฝั่งอันเนี้ยสงสารเขาจริงๆสามคนเดียวกันนะเว้ยคือคุณไม่ได้คิดถึงเพื่อน เพื่อนเพื่อนสามคนที่นั่งอยู่บนบัลลังก์เลยหรือนะคะอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยคือประชาชน แน่นอนว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนน่ะ จำนวนมากเนาะเขาก็ดูย้อนหลังแต่จำนวนมากอีกเหมือนกันเขาก็ดูสด เพราะว่าต้องบอกว่านี่คือวาระที่ทุกคนรอคอยทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันคือวาระแห่งชาติอ่ะ หนึ่งปีมีครั้งทุกคนอภิปรายไม่ไว้วางใจหนึ่งปีมีครั้งเดียว นึกออกไหม แล้วคุณให้อภิปรายไม่ไว้วางใจสองวันด้วยระยะเวลาแบบเนี้ยคิดดูว่าถ้าคนอยากจะติดตามนะสมมติว่าเฮ้ยอยากจะติดตามพี่เติ้ลพี่เติ้ลอภิปรายตีห้า แล้วคือกูอยากดูสดอ่ะคือกูต้องอดตาหลับขับตานอนตีห้าหรอ คนทำงานคนทำงานแบบว่าแปดโมงเช้าห้าโมงเย็นอย่างเงี้ยคือ ถามจริงๆนะอันเนี้ยพูดเลยนะต่อให้เป็น แบบกองเชียร์ของฝ่ายรัฐบาลด้วยอ่ะ คือเขาก็ต้องอยากดูฝ่ายรัฐบาลด้วยถูกปะ แต่ว่าคือคุณไม่ได้คิดถึง เรียกว่าประสิประสิทธิภาพในการทำงานของของประธานประธานสภาที่จะควบคุมการประชุมแล้วคุณไม่ได้คิดถึงประสิทธิภาพของ เรียกว่าอะไรพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เขาจะรับสารด้วย อันนี้ประการที่สองนะประการที่สามคือการที่คุณทำแบบนี้เนี่ยคิดดูนะ ข้าราชการในสภา ข้าราชการในสภาที่เขาต้องมานั่งดูแลในสภาเนี่ยหนึ่งสองคือข้าราชการที่ต้องมา
ต้องมา
คอยจด
ตอบชี้แจง
ตอบชี้แจงคือต้องบอกว่า
ไม่ส่งโพยส่งโพยให้รัฐมนตรีตอบ
เออ คือต้องบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยที่คุณเห็นเขามาตอบกระทู้สดกระทู้แห้งตอบอะไรต่างๆเนี่ยนะคะถ้าคุณดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยรัฐมนตรีหน้าตาดูไม่มีความรู้เลยมาอ่านโพยอะไรวะเป็นคนเขียนแล้วก็ให้ก็ราชการเนี่ยแหละค่ะรัฐมนตรีทั้งหลายที่ไม่ได้มีความรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับในกระทรวงตัวเองเนี่ยไปตอบ แล้วคิดดูว่าข้าราชการอ่ะ คือต้องอดตาหลับขับตานอนนอนนอนตีห้า แล้วอันนี้ข้าราชการทั้งประเทศนะ เพราะว่าปกติเนี่ยเวลาอภิปรายอะไรเราไม่ได้บอกก่อนถูกปะ นั่นแปลว่าข้าราชการทั้งประเทศต้องมานั่งเพ่งจออย่างเงี้ย เพื่อรอดูว่าคือไม่รู้ว่าต่อไปใครจะขึ้น นึกออกปะเดี๋ยวจะเป็นอภิปรายอภิปรายเรื่องอะไร call center สาธารณสุขประกันสังคมหรือเปล่านึกออก แล้วคือไหมก็ต้องมานั่งเพ่ง